สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมของดีสวยๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ TOYOTA VIOS นะครับ หนึ่งจุดห้า S Ivory นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ภายในสวยภายนอกเงางามดูดีมากๆครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถทรงประหยัดอึดถึกทนนะครับ ตัวนี้บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ และก็เป็นมือเดียวนะครับ กล้ารับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ซื้อได้เลยครับ คันนี้จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รอเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ช่วงล่างเซ็ตมาใหม่นะครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์นะครับ กับตัวท็อป หนึ่งจุดห้า S นะครับ ภายในนี้งามมากๆนะครับ สำหรับ Vios ตัวนี้นะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสน กิโลเมตรนะครับ เครื่องไม่เคยรื้อซ่อมไม่เคยแกะทำครับ รถสวยเดิมมากๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะได้ล็อก Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ภายในจะเป็นลายไม้และก็เป็นเบาะหนังครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างจะมีน้อย และตัวนี้สภาพสวยๆด้วยครับ นี่ครับ มันจะมีเบาะหนังแบบนี้นะครับ ดูดีมากๆนะครับ สำหรับ Vios รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของ Vios เนี่ยจะมีแยกย่อยรุ่นเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google หรือในส่วนของการรีวิวเนี่ยก็เข้าไปดูในของ YouTube ก็ได้ครับ แต่ที่แน่นอนคือคันนี้ซื้อได้เลยครับ เพราะมีรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีครับ สุดจัดแล้วครับ ในราคานี้ยังกล้ารับประกันให้ขนาดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ารถเช็คและคัดมางามจริงๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นนี้เลยครับ ท่านเตรียมเงินไปได้เลย ขับกลับได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกล มัดจำมาเลยครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ รับประกันได้รถแน่นอนถ้ากลัวไม่ทันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คันนี้สวยเดิมมากๆนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ภายในสวยๆ ภายนอกเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างก็สมบูรณ์ครบแน่นๆครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ลองเจรจาสอบถามไปดูรถก็ได้นะครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนนะครับ สมุทรสาครนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ อยู่บ้านไกล อยู่ที่ไหน ถ้าเพาะชอบก็จะส่งให้ได้แน่นอนครับ การันตีว่าท่านได้รอรถเอาไว้ใช้งานแน่นอนครับ รับรองว่าไปแล้วไม่ได้กลับครับ เพราะว่ารถสวยมากๆครับ แล้วก็ประเด็นคือน้อยนักที่จะมีที่ไหนรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ โดยรวมเหมือนอย่างมากก็ หนึ่ง เดือนเนี่ย standard สาม เดือนนี่ก็พิเศษแล้ว อันนี้คือสุดยอดแล้วครับ เพราะว่า หนึ่ง ปีนะครับ โอ้โห ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พิจารณาดูได้ครับ สำหรับผมจะหารถสวยๆมาฝากเสนอครับ สมาชิกก็รอชม เตรียมงบประมาณไว้ครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมตามแฟนเพจของรุ่นต่างๆครับ